ปกิณณกธรรม ตอนที่ สองร้อยเจ็ด สนทนาธรรมที่ประเทศสหรัฐอเมริกา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
พอถึงเรียนละเอียดเนี่ยจะรู้ว่าเป็นกลาบเล็กๆกลุ่มที่เล็กมากนะคะในกลุ่มนั้นมีรูปอีกกี่รูปที่มากกว่าแปดรูป เพราะว่าในกลุ่มที่เล็กที่สุดเนี่ยจะมีรูปแปดรูปนะคะธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเป็นมหาภูตรูปเป็นรูปใหญ่ และก็มีสีมีกลิ่นมีรสมีโอชาเกิดร่วมด้วยในกลุ่มที่เล็กที่สุด
ขอโทษนะครับ ความหวังก็เหมือนกับคือลักษณะของจิตที่อุปถัมภ์รูปก็คือเหมือนกับ ลักษณะของความหวังที่อุปถัมภ์คนป่วย
เพียงแค่นั้นเองค่ะคือระหว่างนั้นไม่มีใครเอาอะไรไปให้อาหารเหินก็ไม่ได้กินนะคะแต่ก็ยังไม่ตายฉันใดเพราะฉะนั้นการที่จิตเกิดอยู่ระหว่างที่รูปนั้นยังตั้งอยู่นะคะก็เท่ากับว่าจิตนั้นอุปถัมภ์รูปในลักษณะนั้นคือแสดงความเป็นปัจจัยไม่เว้น แม้แต่จิตซึ่งเกิดภายหลังนะคะก็ยังอุปถัมภ์รูป
คือเรื่องต่อไปที่อยากจะถามก็คือเรื่องของขันธ์ห้านะครับ คือความหมายของขันธ์คือคือได้ยินได้ฟังมาว่าที่เรียกว่าขันธ์เพราะว่าขันธ์เป็นสภาพธรรมที่จำแนกได้ว่าเป็นอดีตอนาคตปัจจุบันเป็นภายนอกภายในหยาบละเอียดสามประณีตใกล้หรือไกลเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่เป็นขันธ์คือนิพพานที่เป็นขันธ์วิมุตตินี่สามารถจะพูดได้ในในตรงกันข้ามไหมครับว่าเป็นสภาพธรรมที่ไม่สามารถว่าจำแนกเป็นอดีตเป็นอนาคต ไม่สามารถจำแนกว่าเป็นปัจจุบัน หรือว่าภายนอกหรือว่าภายในหยาบหรือละเอียดสามหรือประณีตใกล้หรือไกลเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่านิพพานนี่เป็นสภาพที่ประณีตก็บอกอย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหมครับ
ที่จริงมีคนถามบ่อยนะคะเรื่องนี้หมายความว่าตั้งแต่แรกทีเดียวเนี่ยค่ะพอได้ยินอะไรอะไรก็อยากจะรู้ไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะใกล้ไกลหยาบละเอียดเร็วปราณีตภายในภายนอกนะคะโดยมากดิฉันจะทิ้งทิ้งอะไรไว้นิดๆหน่อยๆเสมอค่ะในหนังสือเนี่ยนะคะอย่างคำถามก็ไม่มีคำตอบให้คิดเอง เพราะฉะนั้นที่เก็บมาเนี่ยส่วนน้อยแล้วก็อยากให้ทุกคนที่เริ่มสนใจเนี่ยศึกษาด้วยตัวเองในพระไตรปิฎกแล้ววันหนึ่งวันหนึ่งนะคะเขาก็จะไปถึงข้อความที่อธิบายตั้งแต่รูปหยาบละเอียดไกลใกล้เวทนาหยาบละเอียดไกลใกล้พวกนี้สัญญาหยาบละเอียดไกลใกล้เนี่ยเขาจะบอกไว้หมดเลย เพราะฉะนั้นเราคิดเองเนี่ยเราอาจจะคิดนิดๆหน่อยๆนะคะแต่พอเราไปเจอข้อความนั้นน่ะจะมากแล้วก็ทำให้เราเข้าใจได้ทั่วถึงด้วยแต่ตัวอย่างที่มีไม่หมดนะคะท่านก็ทิ้งๆไว้เหมือนกัน ให้เราคิดเอาเองด้วย อยากคิดเองบ้างไหมคะหรือว่าอยากอ่านเองค้นคว้าเองศึกษาเอง เพราะว่าสิ่งใดที่มีในหนังสือในคำไม่ยากแต่ส่วนที่เราจะเข้าใจสภาพธรรมะเนี่ยยากกว่า ส่วนที่มีในหนังสือเนี่ยอ่านได้
ท่านอาจารย์ฮะที่ท่านอาจารย์พูดว่า เรารู้เพียงแต่เรื่องของลักษณะของโลภะหรือโทสะนี่นะถ้าเผื่อว่าเราก็แค่ระลึกว่าขณะนั้นเป็นนามธรรมชนิดหนึ่งแค่นั้นแหละท่านอาจารย์
ลักษณะนั้นมีนะคะ อย่างโทสะเนี่ย
ครับ
ความหยาบกระด้างของจิตเนี่ยมี เวลาเกิดเนี่ยเรารู้ว่านั่นเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่ง มีลักษณะอย่างหนึ่ง แต่ไม่ได้รู้ธรรมะที่เป็นโทสะ หรือว่าไม่รู้ลักษณะของจิตซึ่งเป็นโทสะ เพียงแต่รู้อาการของโทสะ หรือว่าอาการของโลภะ เราก็รู้ว่าลักษณะนั้นน่ะมี แต่จริงๆไม่ได้รู้ลักษณะของโลภะมูลจิต โทสะมูลจิต หรือโลภะเจตสิก หรือโทสะเจตสิก เพราะขณะนั้นเราไม่รู้ลักษณะนั้นด้วยสติปัฏฐานที่รู้ว่าเป็นเพียงสภาพธรรมะที่เป็นนามธรรม แต่อาการของเขามีที่จะให้รู้ และเราก็คิดว่าเรารู้ ขณะนั้นก็เหมือนรู้นะคะ แต่ความจริงแล้วไม่ได้รู้ตัวจิตหรือเจตสิกหรือลักษณะแท้ๆของสภาพธรรมะว่าเป็นธรรมะ
แล้วลักษณะที่รู้อาการอย่างนี้เนี่ยก็เป็นสติขั้นต้นต้นหรือไงท่านอาจารย์
ไม่ค่ะไม่ค่ะ กำลังโกรธนะคะ แล้วรู้ว่าโกรธนั่นแหละเป็นสติหรือเปล่า ค่ะ คนที่โกรธแล้วรู้ว่าโกรธทุกคนรู้ว่าโกรธแต่ไม่ใช่สติได้ไหม
ครับ แล้วคนที่เขากำลังโกรธแล้วก็ ไม่โกรธมากขึ้นนะท่านอาจารย์
ก็เพราะว่าไม่มีปัจจัยที่จะโกรธมากขึ้น
แต่ก็ยังไม่ใช่สติ ที่จะรู้ครับ
ต้องทราบเลยค่ะว่าคนที่อบรมเจริญสติปัฏฐานนะคะ จะรู้ลักษณะขณะที่สติเกิดกับขณะที่หลงลืมสตินี่เป็นขั้นแรก ไม่อย่างนั้นไม่ชื่อว่ารู้ลักษณะของสติ ได้ยินแต่ชื่อสตินะคะ เช่นขณะที่ให้ทานเนี่ยก็ต้องมีสติ ถ้าสติไม่เกิดการให้ทานก็มีไม่ได้ ขณะที่วิรัติทุจริตก็ต้องเป็นสติที่เกิดระลึกเป็นไปในศีล มิฉะนั้นการรักษาศีลก็มีไม่ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่ารู้ลักษณะของสติ แต่ใช้คำนี้เข้าใจอย่างนี้ ว่าขณะที่ให้ทานต้องมีสติ ขณะที่รักษาศีลต้องมีสติ แต่ไม่ได้รู้ลักษณะของสติ จนกว่าเมื่อไหร่เป็นสติปัฏฐานนะคะ เมื่อนั้นก็จะรู้ว่าหลงลืมสติหรือสติเกิด จะมีลักษณะของสติปรากฏ ที่กำลังระลึกลักษณะของสภาพธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรม เพราะฉะนั้นถ้าจะรู้ตามความเป็นจริงจริงๆนี่นะคะ คือสติระลึก ถ้าสติยังไม่รู้ลักษณะนั้น เราบอกว่าเรามีโลภะเนี่ยกำลังติดข้องเนี่ย กำลังติดข้องตรงนี้ ตรงนั้นตรงนี้ แต่เราไม่ได้รู้ลักษณะของโลภะจริงๆ เพียงแต่รู้ว่าติดข้อง แต่ตัวสภาพที่ติดข้องเนี่ย เรายังไม่รู้ รู้ว่ามีขณะนั้น แต่ไม่ใช่รู้ลักษณะของเขา อย่างสภาพธรรมะในขณะนี้ที่กำลังปรากฏทางตา เห็น ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ แต่เห็นเป็นคุณแจ็ค เห็นเป็นเก้าอี้ เห็นเป็นคนนั้นคนนี้ ก็เป็นเห็นสิ่งนี้ไม่เปลี่ยน แต่จะชื่อว่าเรารู้รูปารมณ์ รู้ลักษณะของรูปารมณ์ หรือว่าขณะนี้ค่ะ เราก็มีรูปารมณ์ปรากฏนะคะ แต่เราเห็นเป็นคนอื่น เห็นเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่รูปารมณ์ก็มีไม่ใช่ไม่มี เห็นด้วยความไม่รู้ กับเห็นด้วยการที่ค่อยๆศึกษาว่าลักษณะนี้เป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นโดยมากเนี่ยคนจะสงสัยว่ารูปารมณ์เป็นยังไงพอได้ยินชื่อรูปารมณ์นะคะ หรือว่าสีสันวัณณะเป็นยังไงเนี่ยเขาจะเกิดความสงสัยทั้งๆที่เราบอกว่าก็เป็นสิ่งที่กำลังปรากฏทางตา แล้วรู้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าปรากฏก็ไม่รู้ ทุกคนรู้แข็งมาตั้งแต่เช้าเลย กระทบสัมผัสตลอดแต่ว่าพอรู้แข็งนิดเดียวนะคะโดยกายวิญญาณ แล้วก็มีเรื่องราวติดตามมาตลอด เป็นเรื่องทั้งหมดเลย ไม่ว่าเราจะจับขนมหรือว่าแตงกวาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมีการกระทบสัมผัสแต่แตงกวามาแล้ว ไม่ได้รู้ลักษณะของสภาพที่แข็งจริงๆในขณะนั้นด้วยปัญญา เหมือนกับเวลาที่เราให้ทานก็มีสติทำไมเป็นสติปัฏฐานไม่ได้ สติระลึกลักษณะของปรมัตถธรรม แล้วศึกษาที่นี่ไม่ได้หมายความว่าเรารู้มาแล้วว่าเป็นรูปเป็นนามแต่ศึกษาลักษณะซึ่งเรายังไม่เคยรู้เพียงแต่ฟังมาว่าเป็นนามธรรมหรือเป็นรูปธรรม
ที่เห็นเพื่อนเขาได้รับ เลื่อนขั้นหรืออะไรเงี้ยเรายินดีด้วยขณะนั้นเป็นมุทิตาจิตหรือเปล่าไม่
ถ้าเรารู้ว่าเป็นผลของกรรมดี ทุกอย่างที่ทุกคนได้รับในชีวิตเนี่ยค่ะเป็นผลของกรรมดี ขณะนั้นถ้าเรารู้อย่างนั้นนะคะ ก็เป็นกุศล แต่ถ้าใครก็ตามที่กำลังมีความสุขแล้วเราก็ดีใจด้วยลองคิดถึงสภาพของจิตที่ดีใจ ในความสุขนั้นๆนะคะ ซึ่งไม่มีใครจะบอกเราได้ ว่าขณะนั้นเป็นโลภะหรือว่าเป็นอกุศลหรือว่าถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าเป็นผลของกุศลของเขานะคะที่ทำให้เขาได้รับสิ่งที่ดีเราเกิดกุศลโสมนัส ขณะนั้นก็เป็นการอนุโมทนาแต่ถ้ามากเกินกว่านั้นนะคะก็ลองพิจารณาต่อไปว่าเป็นกุศลหรืออกุศล นี่เป็นเหตุที่เราจะต้องพิจารณาค่ะว่าเวลาที่ใครทำอะไรก็ตามและเรายินดีด้วยเนี่ยเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ถ้าเราไม่รู้เลยนะคะว่า เขาไปฟังธรรมะ และธรรมะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีแต่ถ้าได้ยินคำว่าธรรมะแล้วเราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเขาคงจะได้ฟังสิ่งที่ดีและจิตเราเกิดกุศล ขณะนั้นก็เป็นได้แต่ถ้าเรารู้ว่าธรรมะเนี่ยคืออะไรและสิ่งที่เขาไปได้ยินได้ฟังมาเนี่ยมันเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล อันนั้นเราจะรู้ว่าเราจะยินดีหรือไม่ยินดี นี่คือความละเอียดของธรรมะจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเราจะตอบอย่างเดียวตลอดไปไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องสภาพของจิต อนุโมทนาในความดีค่ะ ที่คนอื่นทำ ในทานในศีลในภาวนาไม่ใช่ในอย่างอื่น ถ้ายินดีในอย่างอื่นก็ไม่ใช่อนุโมทนา
ท่านอาจารย์มีพูดอยู่ตอนหนึ่งบอกว่าขออนุโมทนาได้ในสิ่งที่เป็นกุศลเท่านั้นไม่สามารถขออนุโมทนาสิ่งที่เป็นวิบากอนุโมทนาครับ
ไม่ต้องพูดก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับไม่ต้องพูดก็ได้ครับ
ถ้าพูดวันนี้คงเยอะเลยค่ะเนี่ยอนุโมทนาแล้วอนุโมทนาอีกใครล้างถ้วยก็อนุโมทนาค่ะใครยกช้อนชามมาก็อนุโมทนาค่ะก็คงเยอะเลยนะคะแต่ใจเป็นอย่างนั้นได้ แต่ไม่จำเป็นที่เราจะต้องพูด
เดี๋ยววิบากไม่ได้นะครับหมายถึงว่าสมมติว่าที่เขาได้วิบากดีเราอนุโมทนาเขาด้วยไม่ได้
เดี๋ยวก็ที่นี่ก็อนุโมทนากันย่ำแย่เลยนะคะเนี่ยกุศลวิบากทั้งนั้น ทีนี้เราก็พูดถึงอกุศลจิตซึ่งเป็นเหตุสิบสองดวงนะคะถ้าไม่ถึงกับจะเป็นกรรมบทที่จะให้ผล ก็เป็นการสะสม อย่างกาแฟอร่อยดอกกุหลาบสวย โลภะมูลจิตที่เกิดอย่างนั้นไม่เป็นปัจจัยที่จะให้เกิดวิบากจิตนะคะแต่เป็นการสะสมของความยินดีหรืออกุศลทั้งหลายที่สะสมเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็สืบต่อถึงจิตดวงต่อๆไป ทีนี้เวลาที่เป็นอกุศลกรรมที่ทำแล้วเนี่ยค่ะย่อมต้องให้ผลเช่นเดียวกับกุศลกรรม เพราะฉะนั้นไม่ว่ากุศลกรรมหรืออกุศลกรรมที่ทำแล้วเนี่ยต้องให้ผลแน่นอนไม่จำเป็นต้องมีเจตสิกที่เป็นเหตุที่ดีคืออโลภะอโทสะอโมหะเกิดร่วมด้วย สำหรับโทสะโมหะ โลภะเกิดไม่ได้แน่นอนเพราะเหตุว่าเป็นชาติอกุศลอย่างเดียวเพราะฉะนั้นกรรมที่ได้ทำแล้วทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรมนะคะก็เป็นปัจจัยให้เกิดวิบากจิตสิบห้าดวงเป็นผลของอกุศลกรรมเจ็ดดวงแล้วก็เป็นผลของกุศลกรรมแปดดวงเราพูดตรงนี้ก่อนเพราะยังไงต้องให้ผลทั้งสองฝ่ายเป็นอเหตุกะจิตคือไม่ประกอบด้วยเหตุอเหตุกะจิตนี่ก็ทุกคนทราบแล้วแน่นอนใช่ไหมคะคุณแจ็คเรียนเลยไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้ปัญหามันมีอยู่ที่ว่าทำไมกุศลกรรมให้ผลมากกว่าเพิ่มเติมจากอเหตุกะกุศลวิบากแปดเป็นมหาวิบากอีกแปด เนี่ยค่ะเป็นส่วนที่เราจะต้องพูดถึงเพราะว่ายังไงยังไงกรรมต้องให้ผลทั้งสองฝ่าย แต่ว่าทางฝ่ายของอกุศลวิบากมีเพียงเจ็ดนะคะทางฝ่ายของกุศลมีแปดคือเพิ่มโสมนัสสันติรณะสำหรับอารมณ์ที่เป็นอติอิทธารมณ์อารมณ์ที่ดีมาก เพราะฉะนั้นการจะได้รับผลของกรรม ก็ต้องมีปฏิสนธิจิตแน่นอน ถ้าเป็นผลของอกุศลกรรมก็เป็นอุเบกขาสันติรณะอกุศลวิบาก เพราะเหตุว่าอกุศลวิบากจิตมีเจ็ดดวงเท่านั้น ในเจ็ดดวงนั้นนะคะจิตอื่นเช่นจักขุวิญญาณอกุศลวิบากโสตวิญญาณอกุศลวิบากพวกนี้ห้าดวงทำกิจเดียวคือเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสเมื่อดับไปแล้วสัมปติชนะก็เกิดขึ้นนะคะและต่อจากนั้นสันติรณะก็เกิดสืบต่อซึ่งไม่มีจิตอื่นที่จะทำหน้าที่ปฏิสนธิได้นอกจากอุเบกขาสันติรณะอกุศลวิบาก ทางฝ่าย กุศลกรรมที่ให้ผลเป็นอเหตุกะวิบากถ้าเป็นกุศลกรรมที่ไม่มีกำลังที่อ่อนมากนะคะก็ทำให้ เกิดในสุคติภูมิด้วยสันติรณะกุศลวิบากแต่ว่าเป็นผู้ที่บ้าใบ้บอดหนวกตั้งแต่กำเนิด นี่ก็เป็นผลของกุศลที่อ่อนมากแต่ถ้าเป็นกุศลที่มากกว่านี้นะคะไม่ใช่อ่อนอย่างนี้ก็ทำให้เกิดมหาวิบากได้อีกแปดดวงแต่ไม่ใช่หมายความว่าครบแปด มากน้อยต่างกัน ตามกำลังของเหตุคือกุศล อันนี้ก็พอจะเห็นเหตุผลได้ใช่ไหมคะ
ท่านอาจารย์ครับเราก็ทราบว่าสันติรณกุศลวิบากก็ทำกิจอยู่ทั้งหมดห้ากิจ นะครับทำกิจปฏิสนธิกิจทำกิจภวังค์ทำกิจจุติแล้วก็ทำกิจสันติรณะทางปัญจทวารแล้วก็ทำตถาลัมพนกิจด้วยสันติรณกุศลวิบากนะฮะซึ่งทำกิจปฏิสนธินะครับทำให้บาใบบอดโหนกตั้งแต่กำเนิดนี่นะฮะมีอะไรเป็นเหตุนะฮะอาจารย์ช่วยขยายนะครับ
เคยให้อะไรแล้วเสียดายไหมคะ ขณะที่เสียดายเนี่ยค่ะเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล แต่ผลของกุศลก็ต้องได้รับใช่ไหมคะจากการให้ เพราะฉะนั้นคนที่ให้ทานและเกิดเสียดายภายหลังเนี่ยเป็นคนที่ได้รับผลของกุศลกรรมมีกุศลวิบาก แต่ไม่ค่อยอยากจะใช้ เหมือนอย่างเศรษฐีค่ะท่านให้ทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าและภายหลังท่านก็เกิดเสียดายว่าท่านเอาสิ่งที่ท่านถวายนั้นมาเลี้ยงทาสกรรมกรก็จะดี ท่านก็เกิดเป็นเศรษฐีนะคะมั่งมีมาก แต่ไปไหนท่านก็ใช้ร่มเก่าๆเสื้อผ้าของท่านก็เก่าๆทุกอย่างก็เก่าๆเพราะว่าความเสียดายที่ติดมานะคะแม้แต่ในขณะที่ทำกุศลแล้วยังเกิดเสียดายเพราะฉะนั้นความเสียดายก็ไม่หายไปไหน เวลาที่ได้รับวิบากคือผลของกรรมท่านก็ยังคงสะสมความเสียดายนั้นอยู่ที่จะบริโภคใช้สอยสิ่งที่ดีต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องของสภาพของจิตตามเหตุตามผลนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นฝ่ายกุศลกรรมอย่างอ่อนนะคะก็จะมีอกุศลกรรมเบียดเบียนได้ก็ทำให้การให้ผลนั้นไม่เต็มที่ถึงแม้ว่าจะเกิดมาเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่บ้าใบ้พิการบอดหนวกแล้วแต่ประเภทของปัจจัยที่จะทำให้สิ่งนั้นๆเกิดขึ้น
มโนทวาราวัชนะจิต
เป็นมโนทวารได้ไหมคะ
เป็นมโนทวารได้ไหม ทวารคือทางที่ทำให้จิตเกิด
เกิดยังไงจิตก็เกิดอยู่แล้ว
ค่ะ
ถึงไม่มีทวารจิตเกิดไหมคะ
จิตเกิดค่ะ
เกิดเป็นอะไรถ้าไม่มีทวารจิตเกิดเป็นอะไรทำกิจอะไร ถ้าไม่อาศัยทวารจิตก็เกิดได้นะคะแต่จิตที่เกิดโดยไม่อาศัยทวารนั้นนะทำกิจอะไร
ค่ะ ทำกิจปฏิสนธิ
ค่ะ
ภวังคจิตจุติจิต
ค่ะ ค่ะก็เก่งนะคะค่ะ ทีนี้คำถามมาถึงว่ามโนทวาราวัชนะจิตเนี่ยค่ะเป็นมโนทวารหรือเปล่า
มโนทวาราวัชนะจิตไม่ใช่มโนทวารเพราะว่าเขาทำหน้าที่รำพึงถึงอารมณ์ ทำหน้าที่อาวัชนะจิตค่ะ
เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะคะต้องแยกจิตอีกประเภทหนึ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆจิตที่เป็นวิถีจิตกับจิตที่ไม่ใช่วิถีจิตเราจะไม่งงเลย กี่ภพกี่ชาติก็ตามกี่ที่ไหนก็ตามนะคะจิตจะแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆได้อีกสองอย่างคือจิตที่ เป็นวิถีจิตกับจิตที่ไม่เป็นวิถีจิต ถ้าจิตที่ไม่เป็นวิถีจิตเนี่ยก็ไม่ต้องอาศัยทวารเลย เกิดได้ไม่ใช่เกิดไม่ได้รู้อารมณ์ได้ไม่ใช่รู้ไม่ได้แต่รู้โดยไม่อาศัยทวาร เกิดโดยไม่อาศัยทวารเช่นปฏิสนธิจิตอย่างที่คุณอ้อยบอกนะฮะแล้วก็ภวังคจิตจุติจิต เพราะฉะนั้นต้องทราบความหมายของวิถีจิต คืออะไรคะ
วิถีจิตนะครับเป็นจิตที่รู้อารมณ์ทางทวารหนึ่งทวารใดในหกทวาร เป็นจิตที่ไม่ใช่ปฏิสนธิจิต ไม่ใช่ภวังคจิตแล้วก็ไม่ใช่จุติจิตนะ
ไม่เกิดขณะเดียวด้วย วิถีนี่เหมือนทางเดินนะคะของจิตหลายๆขณะที่เกิดสืบต่อกันรู้อารมณ์หนึ่งทางทวารหนึ่ง หลายขณะวิถีจิตเนี่ยค่ะ เริ่มตั้งแต่ ถ้าเป็นทางปัญจทวารนะคะวิถีจิตแรกที่ลืมไม่ได้เลยคือปัญจทวาราวัชนะจิต เพราะฉะนั้นจำวิถีจิตแรกไว้เราจะได้รู้ว่าหลังๆนั้นก็เป็นวิถีจิตเหมือนกันแต่ต้องเริ่มจากปัญจทวาราวัชนะจิตถ้าเป็นทางปัญจทวารหมายความว่าจิตดวงนี้ อาจจะใช้คำว่าจากภวังค์เนี่ยนะคะมาสู่การที่จะรู้อารมณ์ที่กระทบ แต่ไม่ได้เห็นไม่ได้ทำกิจอย่างอื่นเพียงเริ่มที่จะรู้สึกว่ามีอารมณ์กระทบ เพราะฉะนั้นเขาไม่มีอารมณ์ของภวังค์เพราะเขารู้ว่ามีอารมณ์กระทบทางหนึ่งทางใด ถ้าเป็นทางตาก็เป็นจักขุทวาราวัชนะจิตทางหูก็โสตทวาราวัชนะจิตถ้าไม่แยกก็เรียกรวมไปว่าปัญจทวาราวัชนะจิต วิถีจิตแรกนะคะเพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าพอเป็นวิถีจิตแรกจะเป็นจักขุวิญญาณทันทีไม่ได้ นี่คือโดยอนันตระปัจจัยสมนันตระปัจจัยที่เราพูดถึงเมื่อเช้านี้ และถ้าเรารู้อย่างนี้นะคะ โดยละเอียดตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยไม่มีตัวตนที่จะไปแทรกที่จะไปสร้างที่จะไปทำที่จะไปยับยั้งที่จะไปเปลี่ยนแปลง ภาวะของจิตซึ่งเป็นอย่างนี้การเกิดดับสืบต่อกันไม่มีใครทำได้แต่สามารถที่จะรู้สามารถที่จะเข้าใจความเป็นจริงของสภาพธรรมะในชีวิตประจำวันว่าแต่ละขณะเนี่ยค่ะเกิดดับสืบต่อกันเร็วแค่ไหน เกินความคาดหมายที่เราจะรู้ได้ ถ้าเราไม่ได้ฟังพระธรรมเนี่ยไม่มีทางจะรู้ว่าขณะนี้เกิดดับอย่างที่กล่าวถึงเสมอว่ารูปเนี่ยมีอายุเท่ากับจิตเกิดดับสิบเจ็ดขณะขณะนี้ทั้งเห็นทั้งได้ยินเหมือนพร้อมกันแต่ระหว่างนั้นจิตเกิดดับเกินสิบเจ็ดขณะ เพราะฉะนั้นรูปดับเร็วแค่ไหนและถ้าคิดถึงจิตจะยิ่งดับเร็วกว่านั้นสักแค่ไหน แต่ก็ต้องทราบนะคะว่าจิตที่เป็นวิถีจิตเนี่ยต้องอาศัยทางหนึ่งทางใดเกิดขึ้นรู้อารมณ์อื่นที่ไม่ใช่อารมณ์ของภวังค์นี่คือเรื่องอารมณ์ เรื่องทวารทราบแล้วเรื่องวัตถุที่เกิดนะคะทราบแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นความต่างกันของทวารกับวัตถุก็คือทวารเป็นทางที่เกิดมีหกทางเป็นรูปห้าเป็นนามหนึ่งและต้องรู้ด้วยว่านามนั้นได้แก่ภวังคุปเฉทะนะคะส่วนวัตถุหกเนี่ยเป็นรูปทั้งหมดเลยเพราะว่าคำว่าวัตถุที่นี่หมายความถึงที่เกิดของจิต ในภูมิที่มีขันธ์ห้าเนี่ยค่ะจิตจะเกิดที่อื่นนอกจากที่รูปไม่ได้เลย ต้องเกิดที่รูป กลางอากาศได้ไม่ได้ที่นี่ก็ไม่ได้นะคะต้องเป็นรูปที่เกิดจากกรรมด้วย เพราะว่าปสาทรูปก็เกิดจากกรรม หทัยรูปก็เกิดจากกรรม
ภวังคุปเฉทะก็เกิดในปัญจทวารด้วยแต่ไม่ได้เป็นมโนทวาร
ค่ะเกิดก่อน นะคะแต่ตัวภวังคุปเฉทะจริงๆไม่ใช่เป็นทวารเพราะเหตุว่าต้องอาศัยจักขุปสาทะเป็นทวาร
แต่เกิดก่อนปัญจทวาร ครับ
แต่สำหรับทางใจเนี่ยเพราะไม่มีจักขุปสาทะโสตปสาทะไม่มีรูปอื่นอีกที่จะเป็นทวารทางใจก็มีภวังคุปเฉทะเป็นทวาร แต่สำหรับทางปัญจทวารถ้ามีแต่ภวังคุปเฉทะแต่ไม่มีปสาทรูปก็ไม่สามารถที่จะเกิดได้ที่จะรู้อารมณ์ที่กระทบ
ท่านอาจารย์ถ้าในภูมิที่ไม่มีรูปนะคะ จิตกับเจตสิกเขาเกิดตรงไหนครับ
บอกแล้วว่าในภูมิที่ไม่มีรูปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นมีกรรมที่ทำให้จิตเกิดโดยไม่ต้องเกิดที่รูปเพราะไม่มีรูป เรื่องของการเกิดของจิตเนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์เฉพาะในภูมิที่มีขันธ์ห้าเท่านั้นที่จิตเจตสิกต้องเกิดที่รูป แต่ถ้าไม่ใช่ในภูมิที่มีขันธ์ห้าจิตเจตสิกเกิดโดยไม่ต้องมีรูปเลย เพราะว่าจิตเจตสิกไม่ใช่รูป
เกิดที่ไหนก็เรื่องของเขาใช่ไหมเพราะว่า
เกิดในภูมิที่เป็นอรูปพรหมภูมิ แถวนี้ไม่มี ที่นี่เป็นที่ของภูมิที่มีขันธ์ห้า
ค่ะขอบคุณค่ะ เท่าที่เรารู้ได้อย่างอื่นรู้สึกรู้ยาก
ที่จริงแล้วเนี่ยนะคะที่เราจำเวลานี้ค่ะ เราเกือบไม่รู้เลย ว่ามีสภาพธรรมะอย่างหนึ่งคือสัญญาจำ แต่เป็นเราจำทุกครั้งที่เราเห็นทุกครั้งที่เราได้ยิน เพราะฉะนั้นสัญญาเจตสิกแม้ว่าจะเกิดทำหน้าที่นะคะแต่ไม่มีใครที่จะระลึกรู้ว่านั่นเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่งที่จำสำหรับเวทนาเนี่ยค่ะเรารู้สึกเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตนะคะไม่มีใครชอบความรู้สึกโทมนัสความรู้สึกที่เป็นทุกข์ หรือความรู้สึกที่อุเบกขาแต่อุเบกขาก็ยังดีกว่าทุกข์กับโทมนัสเพราะฉะนั้นที่ต้องการกันมากนะคะคือสุขเวทนากับโสมนัสเวทนา เพราะฉะนั้นเวทนาเนี่ยเกิดในชีวิตประจำวันแต่ขึ้นอยู่กับว่าเวทนานั้นเกิดกับจิตชาติไหน ถ้าเกิดกับวิบากจิตก็รู้ยากใช่ไหมคะ อย่างจักขุวิญญาณเนี่ยค่ะมีอุเบกขาเวทนาเกิดร่วมด้วย อุเบกขาเวทนาก็เป็นเวทนาที่เกิดเป็นประจำนานๆก็จะมีเวทนาอื่นเช่นโสมนัสหรือโทมนัสเกิดนะคะ หรือสุขหรือทุกข์เกิดแต่ว่าตามปกติแล้วก็เป็นอุเบกขาเวทนา ขณะที่ได้ยินเสียง เสียงอาจจะดังมากนะคะแต่ชั่วขณะที่ได้ยินเนี่ยค่ะจิตได้ยินเกิดร่วมกับอุเบกขาเวทนา เพราะฉะนั้นความรู้สึกในวันหนึ่งวันหนึ่งซึ่งเกิดสลับกันอย่างเร็วเวลาที่ได้ยินเสียงดังเนี่ยทุกคนตกใจ แต่ขณะที่ได้ยินเสียงแม้เสียงจะดังหรือเสียงจะเบา เวทนาที่เกิดในขณะที่ได้ยินต้องเป็นอุเบกขา แต่เกิดตามมาด้วยมโนทวารวิถีจิตนะคะหรือว่าในชวนะวิถีจิตนั่นเองที่กำลังได้ยินเสียงเนี่ยค่ะ โทมนัสเวทนาเกิดขึ้นไม่ชอบในเสียงนั้นเกิดขึ้นเร็วยับยั้งไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เป็น ขณะที่เกิดสืบต่อกันแต่เฉพาะจิตได้ยินต้องเป็นอุเบกขาเวทนา จิตได้กลิ่นจิตลิ้มรสก็เหมือนกันนะคะเว้นทางกาย จะเป็นเวทนาอื่นไม่ได้เลยนอกจากสุขหรือทุกข์เพราะเป็นผลของกรรม ถ้าเป็นผลของกุศลกรรมนะคะที่กายเนี่ยก็เป็นสุขเวทนา ถ้าเป็นผลของอกุศลกรรมที่กายก็เป็นทุกขเวทนา มีใครไม่มีทุกขเวทนาบ้างคะ ไม่มีมีใครไม่มีสุขเวทนาบ้าง ไม่มีนะคะแต่ต้องทราบตามความจริงว่าทางกายนะคะจะไม่มีอุเบกขาเวทนา แน่ใจไหมคะ แน่ใจจริงๆค่ะ ไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยทั้งสิ้นว่าทางกายนี่ต้องเป็นอุเบกขาเวทนาไม่ได้ต้องเป็นสุขหรือทุกข์
พอมีคนถามได้ว่าทำไม ทางภาษาทรูปนอกจากทางกายแล้วเนี่ยเป็นอุเบกขาเพราะเหมือนกับค้อนหล่นบนสำลีเลยไงเนี่ย ถ้าอาจารย์ช่วยกรุณาทวนอีกครั้งค่ะ
อันนั้นทางกายค่ะ